Sorry ass D J.
ราดเยลลี่ลงหน้าเค้กเลยค่ะ ค่อยๆราดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สตรอว์เบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ เค้กแห่งวันวาเลนไทน์ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าอ้อนจะพามาทำสตรอว์เบอร์รี่ชีสเค้กทานกันนะคะ สตรอว์เบอร์รี่ชีสเค้กนี้นะคะ เราไม่ต้องอบค่ะ เราใช้ไฟนิดหน่อยนะคะ ในการเคี่ยวเยลลี่นะคะ อุปกรณ์หรือวัตถุดิบในการทำก็จะมีประมาณนี้นะคะก่อนอื่นนะคะ เรามาทำเยลลี่รสมะนาวกันก่อนนะคะ เพื่อจะไปทำครีมชีสนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อย กรัมค่ะ โยเกิร์ตครีม สามร้อย นะคะ ครีมชีส สองร้อย กรัมค่ะ เนยเค็มละลายไว้ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลกลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชานะคะ วิปปิ้งครีม สามเดซิลิตรนะคะ คือกล่องเล็กนะคะ ก็แครกเกอร์นะคะ ห่อนี้มี สามร้อย นะคะ เราใช้ สองร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ อันนี้คือวิธีต้มเยลลี่นะคะ เราจะต้มเยลลี่รสมะนาวนะคะ หนึ่งกล่องใช้น้ำ สองจุดห้า เดซิลิตรนะคะ ต้มนาน ยี่สิบ นาทีนะคะ วิธีการต้มก็คือต้มด้วยไฟอ่อนค่ะ หมั่นคนนะคะ คนไปเรื่อยๆคนจนฝ่าจะได้น้ำใสเลยนะคะ ซึ่งป้าอ้อนใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ น้ำใสไม่มีฟองแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาละลายเนยด้วยไฟอ่อนอีกเช่นกันค่ะ เราทุบแครกเกอร์นะคะ ทุบให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะเอามาคลุกกับเนยที่เราละลายไว้นะคะ อุปกรณ์การทุบก็แล้วแต่สะดวกนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราทุบเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาคลุกกับเนยที่เราละลายไว้นะคะ เราค่อยๆใช้เนยลงไปคนค่ะ เราไม่ใช้แครกเกอร์เทใส่เนยนะคะ ใช้เนยเทใส่แครกเกอร์นะคะ คนแค่เป็นพอเนื้อทรายให้หยาบๆเท่านั้นนะคะ ไม่ให้ฉ่ำมากนะคะ เนยนี้เราละลายไว้ร้อยกรัมก็จริงนะคะ แต่เราใช้ตามความเหมาะสมค่ะ เมื่อเราคลุกกับเนยเสร็จแล้ว เราก็มาใส่แบบพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ป้าอ้อนใส่พิมพ์รูปหัวใจนะคะ เพราะว่าทำในเทศกาลวาเลนไทน์ค่ะ แล้วเอาไปแช่เย็นไว้สัก ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่าแช่เย็นจนฝ่าเราจะทำเนื้อชีสเค้กเสร็จนะคะ เราทุบๆไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าป้องกันการเวลาเราเฉือนเป็นเนื้อเค้กทำเป็นชิ้นเนี่ย ถ้าเราทุบแน่นเค้กเกอร์จะตัดออกมายากค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขณะที่เรารอเยลลี่รสมะนาวเย็นนะคะ เรารอให้เป็นยางนะคะ เราก็มาเคี่ยวเยลลี่รสสตรอเบอรี่ไว้รอเวลาราดหน้าเค้กอีกทีนะคะ วิธีการเคี่ยวก็เช่นเดียวกันค่ะ คือต้มไฟอ่อนหมั่นคน ต้มประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ หมั่นคนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ลักษณะที่มีฟองแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้นะคะ เราต้องคนไปเรื่อยๆ เพื่อให้เยลลี่เวลาเย็นตัวแล้วเยลลี่จะสวยนะคะ ไม่แข็งกระด้างและก็มีเนื้อนุ่มนะคะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ การทำขนมหรือการทำอะไรแล้วแต่นะคะ ถ้าใจเย็นจะดีมากเลยนะคะ อันนี้ต้มครบเวลาแล้วนะคะ น้ำเยลลี่จะมีสีใสไม่มีฟองแบบนี้นะคะ เรามาเช็คเยลลี่สีเหลืองกันต่อนะคะ คือเยลลี่รสมะนาวนะคะว่า มีลักษณะเป็นยางหรือยัง ถ้าลักษณะเป็นยางแล้ว เราก็มาทำ นำไอ้ครีมพวกโยเกิร์ตกับครีมชีสนะคะ สองตัวนี้นะคะ นำมาผสมกันค่ะ เพื่อเราจะทำครีมโยเกิร์ตต่อไปนะคะ หรือครีมชีสต่อไปนะคะ นำครีมยี่ห้อนี้ กับโยเกิร์ตอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เราก็เอามาผสมกันด้วยมือก่อนนะคะ เติมกลิ่นวานิลาลงไปค่ะ คือวานิลานี้น้ำตาลวานิลานะคะ เติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ ใช้มือคนก่อนใช้เครื่องตีนะคะ เพราะว่าการกันการฟุ้งกระจายนะคะ ใช้เครื่องตีอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ เรามาตีครีมวิปปิ้งครีมกันต่อนะคะ การตีวิปปิ้งครีมนี้นะคะ จะตีไม่ ไม่จนแข็งตั้งยอดได้นะคะ ตีพอประมาณนะคะ ไม่เหลวไม่ข้นเกินไปประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราเอาทั้งสองอย่างมาผสมกันค่ะ เราใช้ครีม วิปปิ้งครีมนะคะ เทลงครีมโยเกิร์ตนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเยลลี่สีเหลืองหรือเยลลี่รสมะนาวนะคะ เทลงไปค่อยๆเทแล้วก็ผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนหมดนะคะ ไม่ให้เทครั้งเดียวนะคะ ใช้เครื่องตีอีกแป๊บนึงค่ะ ใช้เครื่องตีเพื่อให้ทุกอย่างผสมและเข้ากันได้ดีนะคะ แล้วเนื้อครีมชีสเค้กนี้ก็จะเนียนค่ะ เสร็จแล้วเราเอามาเทใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์นี้ใช้พิมพ์รูปหัวใจเพราะว่าป้าอ้อนทำในเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ จะใช้พิมพ์อื่นๆก็ตามแต่ชอบนะคะ แต่งหน้าให้เนียนนิดนึงค่ะ แล้วเราก็นำไปแช่เย็นไว้นะคะ เราแช่เย็นรอจนฝ่าเยลลี่รสสตรอเบอรี่นั้นเย็นลงหรือว่าเป็นยางนะคะ เราจะแช่สัก สามสิบ นาทีหรือเกินกว่านั้นก็ได้นะคะ รอเยลลี่ตัวนี้เย็นนะคะ หรือว่าเป็นยางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำเอามาราดหน้าต่อนะคะ ราดเยลลี่ลงไปแบบนี้ค่ะ โดยใช้ช้อนรองหน่อยนะคะ กันที่น้ำเยลลี่ลงไปหนักๆแล้วพื้นครีมจะเป็นรอยนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาเช็คฟองอากาศหน่อยนะคะ ใช้ไม้แหลมๆจิ้ม จิ้มฟองอากาศนะคะ ให้เพื่อให้เยลลี่เนื้อเนียนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราต้องนำไปแช่เย็น หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ หรือข้ามคืนเลยยิ่งดีนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเซ็ตตัวแล้วก็เนื้อจับกันได้ดีนะคะ หลังจากที่เราแช่เย็น แปด ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มานำพิมพ์ออกค่ะเราใช้มีดปลายแหลมนะคะ แซะขอบๆนิดนึง เพื่อให้ยกพิมพ์ออกง่ายนะคะเสร็จแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ชีสเค้ก หรือชีสเค้กรสสตรอเบอรี่นะคะ ชีสเค้กนี้ทำได้หลายรสนะคะ เพราะว่าเยลลี่ที่ประเทศนอร์เวย์นี้เขามีสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งเป็นการทำที่ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแต่เราใช้เวลานิดนึงนะคะ เป็นเค้กที่ไม่ต้องใช้เตาอบค่ะ ใช้ความเย็นอย่างเดียวนะคะ สวยน่าทานไหมคะเพื่อนๆถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ไว้เป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อนด้วยนะคะ และอย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของป้าอ้อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ